Trying to hold my feeling, I don't know what's right. Wanna find the best way, I think that I might. I know you made it in the nick of time. I'm calling on you. I think we're made of something. I think we're made of something.
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Roblox นั่นเองฮะตัวอะไรล่ะไม่ใช่ตลับอะคำตอบคือใช่แล้วยูฮู ตลับเป็นแบบนี้แหละไปเพิ่งไปทำอีเวนต์มา เราก็ไม่รู้อีโนอีโนด้วยนะว่าได้มาได้ยังไง เราใช้ตัวเก่าก็ตัวเก่ามันดีกว่าเยอะเลย อืมเรื่องตัดชายต่างๆเฮ้ยฟาร์มฟาร์มไม่สูงสุดอ่าอ่าอ่าอันนี้ร้อน โอเค ก็เราก็อยู่ในแมปเกมที่เราจะ อะไรวะ เข้ามาแล้วเอ้ยเอ้ยให้ฉันขึ้นไปให้ฉันขึ้นไป อะไรเนี่ย เก็บออกไปออกไปอ้าว ตายเลย เครียด นี่ก็คือเกม เกมที่แบบ คุณจะต้องแบบ จำมันตลอดชีวิตเลย ว่าไม่มีใครมาผลักคุณบ้างเนี่ย มีลากยาวอยู่ตรงนี้เลยนะ มาโดดน้ำมันดีกว่าพวกที่รอดนี่มันคือพวกที่แบบ ที่ดีทั้งนั้นเลย นี่คือหน้าฝนนะจ๊ะ ใช่สนใจฉันมาเสร็จหนาวจะตายแล้ว อืม ทำไมหนาวล่ะไปเหยียบแบบชิบ โอเคก็เสียงรบกวนเยอะเลย ตอนนี้เป็นเวลาเวลาเอ่อเวลายี่สิบเอ็ด under underwater ใต้น้ำเหรอ งอคัดสรรแบบมาดี ซึ่งเราจะรอดมาแบบไม่ดี <laughs> ไม่สวย ก็สีม่วง สีม่วงสูงสุด เพราะเสียง นี่ เราคัดสรรมาดี อุ้ยตายอ้าเอออีกแล้ว แต่ว่าฉันจะไปใส่ชุดที่มันอบอุ่นกว่านี้แล้วกันนะ ดูคะแนนอะไรไม่ขึ้นสักคะแนนเลย มีใครไหมเนี่ยทำไมเซิร์ฟเวอร์นี้ถึงได้เย็นชากับเราอย่างนี้นะ นี่ฉันเล่นนะเอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวปกติเขาทำท่อน้ำแม่ player เข้าไปใช่ปะแต่นี่มันเปิดอยู่อะ เข้าไปเลยไหมแต่ตอนนี้ไม่ได้ละ มันคืออะไรกัน น้ำสวย เดี๋ยวเขาน่าจะถ่ายรูปจากแบบนี้แล้วไปทำแบบอะไร artwork อีกแล้วกัน เออแลบแลบแต่มันคือแลบหนึ่งห้องแลบปะเออใช่ห้องแลบ จะต้องขึ้นไปสูงที่สุดคอมพิวเตอร์เกิดรวนคอมพิวเตอร์เกิดรวนลาวาจะมาภายในสามสิบสามวิ โอ้โห เอ้ยจริงด้วยเหมือน รอดเยอะมากแต่ว่าตายก็เยอะมากเหมือนกันนะ เฮ้ยยายายา ยา อุ้ยตายยาเอ๊ะ ไม่ยังไงเนี่ย สุดท้ายจะชนะเกมแหละ นี่สินะต้องเรียกว่าตำนานคนนักรักคุดของ ของตัวนี้ เอ๊ะ ไม่ มันเพิ่งเริ่มนะมันเริ่มแล้ว ใช่ไหมคราวหน้าฉันจะไม่เล่นไอ้แบบนี้แหละ โอเค อุ้ยตาย อ๋อมันถีบเราโอ้ย บอกได้ว่าเป็นเกมที่หาแล้วหัวร้อนที่สุด ในเวลาอะไรเกมไอ้อะ หนาว โอเค ตอนนี้เราก็มาที่น้ำเย็น อยู่ เย็นขนาดเนี้ยเราวาคงไม่มาหรอกมั้ง มาสิเราจะต้องอยู่บนต้นไม้ที่สูงที่สุด แล้วกว่าจะ มันมาแล้วอ้าว อ๋อผมเขียนนั่นเอง ออกไป โอเคเราอยู่ตรงนี้ปลอดภัยที่สุดฉันมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ โอเคแปด เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง อ้าวงั้นประมาณนี้ก็รอดเลยดิ โอเครอดแล้วรอดแล้วตอนนี้ได้หกสิบคะแนน หกสิบคะแนนตามทำอะไรบ้าง มีของมีเอ๊ะ แล้วที่ผมซื้ออะไรเดี๋ยว มีโยกนิ้วอันนี้โอเค แต่อย่างไม่ใช่ถูกๆทั้งนั้นเลย คนนี้เราจะได้อยู่ในนี้เหรอเออเท่เหมือนกันนะ ต่อไปโซล่าโซล่าโซล่าเอาโซล่า ฮะ โซล่าให้เลือกอะ เราจะเลือกอันไหนอะ อันนี้อะไร เลือกกันเดียวกันใช่ไหม อุ้ย อุ้ยขึ้นขึ้นลงลงก็แปลว่ามันมาเลย นำอุ้ยยอมแม็ก เอ้ยฉันไปยังอยู่เหมือนกันนะเพื่อรันเซชั่นสิบสามสิบสอง สิบเอ็ด สิบ อะไรอะทำไมมีอะไรโอ้โหเรียนมากเลยมองไม่เห็นถ้าใจไม่ใส่เสื้อมันจะมองไม่เห็น โอเคก็อย่างน้อยก็รอดได้ สามหกแปดเออสิบแปดก็ซื้อเอ็นนี้ได้เลย แปดสิบแปด รอสักครู่นึง โอเคตอนนี้แปดเจ็ดหก ห้า สี่สามสอง หนึ่ง เอาละแอดพาร์ค อืม โอ้โหสวนสาธารณะถ้ามันจะขนาดนี้นะมันไม่ต้องอยู่กันเลย ไปไปไปเดิมพันกรรมการวันนี้กันดีกว่า แต่ว่าเธอจะมาเดิมพันกับเราเหรอ ผู้หญิงก็เดิมพันได้อย่ะ เอ้ย เพราะว่าเธอจะตายนะสิ สาบานเลยว่าตัวเองเป็นตัวสวย แล้วที่ไหนก็เจอแต่ว่าสวย อยากได้หมวกแมวบ้างอ่ะหมวกฟักฟางตอนนี้อีเวนต์ยังรับอยู่นะมันยังรับอยู่นะ เฮ้ยเอ้ย จะขึ้นไป อ้าวรอดอยู่คนเดียว เอาว่าไง สาม สอง หนึ่ง ที่สอง จะบอกว่ามันจะเริ่มต้นอีกเยอะเลย ตอนนั้นเราก็มีแค่หมอนั้นอยู่คนเดียว ไอ้อีกแล้วเหรอ ฮะ เมื่อกี้ตามไม่ได้ตัดใช่ไหม โอเคโอเคตอนนี้รอบสุดท้ายแล้ว
เจ๊งามนะ
รอบสุดท้ายแล้วจริงๆสามารถได้ อันนี้ชอบ เดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุดมันหลุดเอ้ยมันหลุด
กินแล้วแม่มาให้มาแล้ว
มันหลุดโอ้ยมันหลุดโอ้ย
กินดิค่ะ
เดี๋ยวรู้แบบแบบเออ โอ้ยตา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 ย เออช่างมาแล้ว เวรกรรมหมวกแมวไม่ได้มีดีอะไรกันเลยโอเคแล้ววันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ นโมแม็กซ์ไวเวอร์อีกแล้วล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเจอฉันมาสิ